นิกกี้ วันเกิด 34 ปีผ่อนรถและบ้านหรู 40 ล้านหมดแล้ว ก้อย ยังเข้ามาคอมเมนต์ เรียกว่ามีครบแล้วทุกอย่างจริงๆสำหรับหนุ่มอารมณ์ดีอย่างนิกกี้ณฉัตรสำหรับวันเกิดปีนี้ที่อายุเพิ่งจะครบ 34 ปีโดยล่าสุดนิกกี้ได้โพสต์ภาพคู่กับคุณแม่พร้อมกับเขียนขอบคุณทุกคนรวมถึง FC ขาเหินและในวันเกิดปีนี้นิกกี้ก็บอกว่าผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วตามแคปชั่นว่า 34 ปีนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วจ้าเยขอบคุณพี่แก้วพี่โอที่หยิบรูปผมจากถังขยะขอบคุณพี่ถาที่ให้ผมอยู่ GMMTV ทั้งที่ดื้อมาก 55 ขอบคุณโกบอยที่ชวนทำ YouTube ขอบคุณ Workpoint ที่ให้ออกรายการบ่อยๆนะครับขอบคุณช้างที่เอ็นดูผมขออบคุณละครทุกท่านที่ผ่านมาขอบคุณเมฆที่ดูแลเป็นอย่างดีขอบคุณ FC ขาหื่นผมภูมิใจมากๆในชื่อนี้ขอบคุณทุกคำอวยพรครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับลืมขอบคุณใครขอโทษนะครับแต่ไม่เคยลืมว่าใครมีพระคุณต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเพราะว่าบ้านก็ราคากว่า 40 ล้านบาทและนอกจากหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ยังมีอดีตแฟนอย่างก้อยอรัชพรที่เข้ามาคอมเมนต์ชมนิกกี้ด้วยว่าเก่งมาก